กดนะ
กดเลยคลัชกดเลยคลัช
มาตายยังนี่แหละตามเมื่อกี้สาวดูไม่ได้
ไม่ไงเมื่อกี้ support เป็น support ยังไงก็ไม่รู้ก็เล่นทุกเลนเลยเหมือนกูเป็นป่ายังไงไม่รู้
กดนะ ใครไม่กดอ่ะ
พี่กดแล้วเนี่ยไงกดแล้วกดเมื่อกี้เลยเนี่ย โอ้โหไอเน็ตโซกัง
เฮ้ยเอามาว่า
อ้ายังไม่เข้าเลย
ฝากให้หน่อย อ่ะ
ป่าไปแล้วไงมีป่าไปแล้วน่ะ อยากให้ตัวตึงเล่นแก๊กอะครับ
ได้มาละ
เออไปดิ
ไปดู
บัตเตอร์ไฟเรารู้สึกว่าจะเอามาเพื่อ skin ล้วนๆเลย
เออ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
พี่เลือกทางไหนวะล่างใช่ไหม
ตามมาดีกว่า
ออกรองเท้ากันแล้วกัน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มีแวนปะทีมตรงข้ามมีดิต้องมีอยู่แล้วปะ น่าจะออกมันน่าจะออกกายภาพหรือเปล่า แวนตรงข้าม หรือว่าออกอะไรวะ มาดูกันฝีมือจะเป็นยังไงแวนกับแวนเจอกัน
กายภาพ กายภาพกายภาพกายภาพไม่เวทเวท
วะจ๊ะ นั่นไง
โอ้ยเย็นนี่ผมว่าเลย
<laughs> แก๊กแม่งเบ้าอ่ะ
<laughs> ผมก็ว่าหนักหรอก
เบ้าเหมือนกัน
บอกแล้วยายผมเล่นตัวนี้มันเล่นจับนานมันนั่นมันเลี้ยงไม่นั่นมัน แวนกายภาพนะพี่ไม่ใช่เวท แต่เนี้ยไม่ว่าว
วิจับ ว่าจะเปิด first blood หน่อย
ไม่ขอดูนะมันยังเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
<laughs> ย้อนยิง
อะไรแวบๆผ่านหน้าวะเมื่อกี้เนี่ย
มีคนตายแล้ว
จุ๊ๆไว้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ต้องดึงแวนเข้ามา น่าดึงแวนได้แก๊
เอ้ยดึงแก๊ก แก๊กแก๊กสวย first blood
ดึงแวนได้แก๊ก ก้อนนะบะหมี่เนี่ย จะดึงแวนได้ลิงขึ้นมามันไร
ไปละรู้สึกว่าแวนน่าจะหนีไป กลางหรือเปล่า นะจริงด้วยกลาง
หนีแล้ว บ้านหนูอร่อย พี่ระวังระวัง
ไม่ถึงอ่ะไม่ถึงใช้ skill ไม่ถึง อ้าวว่าวอีกแล้ว
มันไม่ถึง มันไม่ใช่ว่าเราดึงไม่ถึง
เนี่ย
อุ้ย
นี่ว้าเฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ่อ
คุณทำอะไรครับคุณตัวตึงเมื่อกี้เนี่ย
โอ้มันได้ชื่อตัวเตือน
เออคุณทำอะไรครับเมื่อกี้เนี่ย
เราไม่มีเลยครับตามปกตินะเรื่องอยู่หลังคลิปบินจะดึงโดนคลิป คนไทยเยอะบินโดนคลิปไม่ดึงโดนคลิป
เอา
ว้าโง่ยิกมึงเออนั่นโง่เข้าไปเอา เออดีเออนั่นแหละสวยไอ้เหี้ยเบียขอบครับ ที่แกแบบเออพอได้แวนสีเจวูนึง ดิ นี่ นี่ ไหน
สวย
ไอ้เฮ้ยโง่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมวะ
เจ็บดิ
เดี๋ยวเขาจะเป็นไงวะ
เฮ้ยป้อมจะแตกแล้วอีกนิดเดียวตึ้ม
Your team has destroyed a tower.
ขอละกันป้อมนี้ไอ้แก๊ก <laughs> ดึงคลิปไป
อ้าวเฮ้ย โอ้โหทำไรอะน้อง อยากกินเบียร์เนาะ ครับ
An enemy has been defeated.
มีคนมาแจกกินให้ดีจริงๆเว้ย
ขำอร่อยจัด
พี่เฉยเฉย
ขอบคุณครับ เคลียร์คลิปหน่อยดิ ขอนกก่อนแล้วกัน
ไม่
Shut down.
ของใครแม่ง
เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
พี่
ใครมันยิงกูมา
ยอนยังไหนไม่รู้ คนแบบได้เลย
เฉียดเฉียดเมื่อกี้เนี่ยอ้าวอะไรอ่ะ
น่ะ นี่ผมหน่อย
เกือบตายยอนเกือบตาย ดึงหน่อยดึงหน่อย อ้าวดึงมันเข้าป้อมอีก
เอาไปเลี้ยงลูก แมวมูตู
<laughs>
พี่ถอยเถอะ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 
เขาพุ่มเขาพุ่มเขาพุ่ม
เขาบอกว่าพุ่งทำให้เราดูถึงรัก ใช่ปะ มานี่มานี่มานี่เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย อาลาดินอาลาดินอาลาดินเอา พี่
ตาต้ามึงอย่าบินนะ
อะไร
แกเกือบตายเมื่อกี้เนี่ย
มันดีเลือดได้ไงวะมันเลือดมา เตะตาย
โอ้เบ้าอะไร skill เมื่อกี้เนี่ย
รู้จะยินครับโจรจ๋าโจรจ๋า
ไปเอายาไปเอายาไปเอาเลือดไปไม่ใช่ยาดิหลอนเลยเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ใส่รีบมาดีไฟเยอะไปหน่อยเหี้ย
อืมใช่ไม่น่าเล่น Free Fire เยอะเลยเนาะ
เฮ้ยทำไม
เฮ้ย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 
อันแน่
<laughs> อะไรเมื่อกี้เนี่ย
ทำไรหรอ ดึงมืดด้วย
An ally has been.
ใครมันฟาร์มวะ อยู่ในพุ่มอ่ะใครมันอ๋อกูรู้แล้ว
อันนั้นนั่นนั่น แม่งเดินเดินอย่างนี้ทุกรอบ
แก๊ก
คือดักได้ด้วยเป็นไง พอ แน่แน่ สวนยิงสวนเดี๋ยวเจอ นะมันน่ะ
เรียบร้อย
เออสวย
เอามันยิงโดนใครวะเนี่ยมันยิงผ่านหน้าเราอีกแล้ว
ระวังมา
โอ้ยไม่ได้วะเอาอีกแล้วอะไรเนี่ย
An enemy has been defeated.
ต่อหน้าต่อตากูอีกแล้วเนี่ย โอ้ยแรงว่ะแรงว่ะแรงว่ะถอยแป๊บ
ระวังแวนรุ่นนะนี่แวนผู้ผิดย้อน
แหม
ระวังย้อนรีบหายเด้อ
เฮ้ย
ต่อไปมาแล้วกลัวอะไรอ่ะ
ตันตันอย่างนั้นแหละ
มานี่ เอาแวนได้เอาแวนได้ปะ เบาบอกเลยว่าเบาแค่นั้นแหละบอกได้แค่ว่าเบา
วน วน
เพื่อนเอาไป
วน
Tower has been destroyed.
เฮ้ย ไอ้ที่พูด นี่
ตาต้าแม่งบินอีกแล้วท้อว่ะ
นี่ ไปไหนอ่ะ
วิ่งหนีไป จุกคิงเลย
เยี่ยมมันไม่ไหว อุ้ยนั่นดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยอนจีรัก
ไม่เป็นไร
พี่เอาดิ
Your tower has been destroyed.
เอาดิพร้อมเอาดิ เฮ้ยตาต้าตาต้า
เอ้ย สวย
You have defeated an
พี่ตายมันก็ตาย
สาลี
โอ้โหมันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยแวนเนี่ยเม็ดเดียวแตกเลยตาต้ากู
ความรัก
เฮ้ยอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ย
พี่นายอน
ร้อนเหรอร้อนปะเนี่ย
ยอนถอยถอยถอย
โอ้ได้มาตัวหนึ่งไปแล้วครับ
บ๊ายบายขอบคุณบ๊ายบายเจอกันนะเยอะ เฮ้ย
เฮ้ย
Shut down.
หลังแตกเลยกู ลงเฮ้ยบัสกลับมากันบ้านก่อน บัสเว้ย เอ้า บัส AFK ครับทุกคน
เออ
ชีวิตและทรัพย์สิน <laughs> อ่า